สวัสดีค่ะพบกันวันนี้นะคะ กับสาระดีๆสำหรับสาวๆที่อยากหน้าใสถาวรแบบข้ามคืน ฝ้ากระจุดด่างดำสิวค่ะ ที่เป็นปัญหาอยู่บนหน้าหายเกลี้ยง ลองมาฟังกับมนดูนะคะ กับสูตรง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ค่ะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขั้นตอนการทำและวิธีการทำไม่ยุ่งยากอย่างที่มนเคยแนะนำค่ะ ข้าว ข้าวสารจะเป็นข้าวชนิดไหนก็ได้ยิ่งข้าวที่ไม่ขัดสีค่ะ บางคนถามว่าข้าวชนิดอื่นๆได้ไหมมนตอบเลยว่าได้ค่ะ เราจะใช้ข้าวเพื่อเป็นตัวช่วยในการบำรุงวิตามินดี อี ซี วิตามินที่อยู่ในข้าวรวมถึงแคลเซียมนี่นะคะ จะช่วยในการ ผลัดเซลล์ผิวเก่า ช่วยทำให้ผิว เกิดใหม่นุ่มสวย อัตราการใช้ข้าวนะคะ ปริมาณ สี่ ช้อนโต๊ะพูนๆอย่างนี้นะคะ ใช้ช้อนแกงที่บ้าน ใส่โถปั่นได้เลยค่ะ ใส่ลงไป สี่ ช้อน สอง สาม และ สี่ ค่ะ นม นมมนใช้เป็นนมจืดนะคะ ปริมาณค่ะ หลายคนถามครั้งก่อนก็แจ้งไปแล้ว แต่ว่าหลายๆคนอาจจะงงและยังสงสัย นมจืดที่มนใช้รสอะไรก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบ้าน นมจืด สองร้อย มิลลิ นมจืด สองร้อย มิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ จะเป็นนมสดรสจืด และเราก็จะทำการปั่น และมนก็ทำการปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวนี่กับนมเข้ากันดี ทำการกรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ กรองเพื่อไม่ให้ข้าวนี่นะคะ เม็ดข้าวที่ยังเป็นเม็ดอยู่ ผสมลงไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ นำมาตั้งไฟนี่นะคะ ตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆเคี่ยว ขั้นตอนนี้แหละสำคัญหลายๆคนอาจจะทำพลาดตรงขั้นตอนนี้นะคะ หมั่นคนค่ะ คนให้ตลอดอย่างนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ข้าวและนมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันและแป้งสุกนะคะ เราจะไม่แปะ เราจะไม่กวนจนแห้ง เราจะคนไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้สำคัญอย่างที่มนบอกค่ะ อย่าทิ้งนะคะ อย่าทิ้ง อย่าทิ้งหม้อ กวนไปเรื่อยๆค่ะ จะสังเกตได้ว่าเริ่มมีฟองขึ้นมาแล้วนะคะ กวนต่อแค่แป้งสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ ว่าส่วนผสมของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดไฟค่ะ หลังจากที่ปิดไฟลงไปแล้วนะคะ มนแนะนำให้คนต่ออีกสักครู่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ กวนไปอีกสักพัก กวนไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วค่อยเทใส่ภาชนะเพื่อให้ส่วนผสมที่ได้นี้นะคะ เซ็ตตัวดีขึ้น
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.
และเมื่อพักจนอุ่นๆแล้วนะคะ มนก็จะทำการเติมเซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่ ซึ่งช่วยในการบำรุง เวลาใช้มนก็จะหยดลงไปโดยประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันเลยค่ะ จะเห็นว่าน้ำยังเป็นน้ำอยู่นะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ และหลังจากที่มนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนวิธีการแนะนำการใช้การเก็บรักษาแล้วค่ะสำหรับคนที่จะเก็บแบบมนนะคะ ใส่ขวดโหลอาจจะไม่ใช่ขวดลักษณะเดียวกันก็ได้ แต่เป็นโหลที่ปิดฝาสนิทนะคะ แล้วก็ใส่ไว้แบบมนเลยอย่างเงี้ยวิธีการใช้มันจะได้ง่ายเวลาที่เรานำมาใช้ค่ะ และก็จะช่วยในการเก็บอุณหภูมิได้ดี แช่เย็นเก็บไว้ได้นานหนึ่งเดือนค่ะ แต่ถ้าตู้เย็นบ้านไหนที่อาจจะอุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะ ถ้าใช้แล้วมีกลิ่นแปลกๆ คือในเนี้ยมันจะมีความหอมของข้าวของนมและวิตามินซีที่มนใส่ลงไป วิตามินซีตัวนี้นะมนบอกเลยว่าอย่างตัวที่มนบอกเนี้ยค่ะตัวที่มนแนะนำจริงๆที่บ้านไหนใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ตัวเนี้ยที่มนใช้จากครั้งก่อนตัวนั้นเป็นวิตามิน บี นะคะ ตัวนี้มนใช้ ซี บวกเซรั่ม ซึ่งหลายๆคนอาจจะใช้เซรั่มร่วมได้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความสะดวกจริงๆนะคะ ตัวเนี้ย แต่ตัวเนี้ยมันบอกเลยว่ามันมีความหอมและหอมมาก แม้ทั้งแม้กระทั่งเราเอาไปรวมกับข้าวกับนม อันนี้หน้ามนเริ่มแห้งแล้วนะคะ ล้างมาเรียบร้อยแล้ว นี่สภาพหน้าสดๆเลย และหลังจากนั้นพอหน้าเริ่มแห้งแล้วค่ะ เคล็ดลับสำหรับการมาร์กหน้า การทาหน้า การนวดบำรุงหน้า คนหน้ามันค่ะมนแนะนำว่าคนหน้ามัน แนะนำให้นวดนานได้ นวดนานๆเลย ยิ่งนวดนานได้ยิ่งดี แต่สำหรับคนหน้าแห้งค่ะ แนะนำให้นวด หนึ่งถึงสาม นาทีพอ อย่านวดนานเกินกว่านั้นนะคะ ยิ่งนวดนานมันจะยิ่งทำให้หน้าแห้ง นี่เป็นเคล็ดลับเวลาที่เราใช้เครื่องสำอาง ใช้เวชสำอาง หรือสมุนไพร ชนิดไหนก็แล้วแต่มันเป็นเคล็ดลับ หลายคนอาจจะย้อนแย้งว่าอะหน้ามันถ้ายิ่งนวดนานมันจะยิ่งไม่มันหรอ มันบอกเลยว่าสำหรับคนหน้ามันค่ะ ถ้านวดนานมันจะทำให้สภาพหน้าดีขึ้น แต่ถ้าใครหน้ามันเอาไปโปะโปะแปะแปะนะคะ แล้วเลิกแล้วพอเราล้างหน้าออกน่าจะยิ่งมันขึ้น เชื่อแล้วลองดูค่ะ วิธีการใช้อันนี้ด้วยความที่มันทำมาเพื่อใช้ให้เพื่อนๆดูนะคะ มันจะใช้สูตรเนี้ยใช้มือแต้มแล้วจุดตามหน้าให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ วิธีการนี่จะสังเกตว่าเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนี่หลายๆคนทำแล้วมันเป็นเนื้อแป้ง ฉะนั้นเวลาที่มาร์กหรือขัดมันจะทำให้หน้าแห้งเร็วอันนี้นะคะ นี่ห้าจุดใส่ไปเลยค่ะ ใช้ปริมาณเยอะใครจะทำให้มันข้นกว่านี้นิดนึงก็ได้นะ เราไม่ว่ากันค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะทำการนวดขัดไหลวนนี้นะคะ เวลานวดใช้นิ้วนางกับนิ้วกลางอย่างที่มนบอกนวดเลยค่ะ นวดเพื่อยกกระชับ ระหว่างที่เราทำเนี่ยเราควรจะทำให้มันได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีสิวเนี้ยแบบมนเนี่ยค่ะ สามารถที่จะนวดวนได้เลย เดี๋ยวมันก็จะยุบไปเอง นวดไปเลยค่ะ เวลานวดดูนะคะ สังเกตวิธีการนวดของมนมนจะนวดเพื่อยกกระชับ ใช้สองนิ้วนี้เพราะนี่นะคะ แรกๆเวลาทำมันอาจจะขัดนิดนึง แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะชิน สองนิ้วนี้จะลงน้ำหนักสำหรับหน้าพอดีเลย ใช้นวดค่ะ ส่วนกับนี่จมูกขัดขึ้น สิวเซียนมันจะดีขึ้น มันจะทำให้สภาพหน้าดีขึ้นเนี่ย อย่างเงี้ยที่มีสิวเซียนมีรูขุมขนเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ดีขึ้น นวดนานได้เลยค่ะ พอเริ่มแห้งก็ค่อยเติมสำหรับตอนเช้าถ้าใครมีเวลาก็นวดเป็นประจำหลังล้างหน้า เหมือนเมื่อกี้มนล้างหน้าค่ะ ล้างหน้าเสร็จแล้วก็นวดได้เลย ช่วยนวด หลังจากนวดเสร็จมนแนะนำให้ล้างออกค่ะนี่ส่วนกลางคืน ใครที่ใช้ตอนกลางคืนอยากจะใช้แทนมาร์คค่ะ มาร์คหน้า ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วทานี่น้ำนมข้าวตัวนี้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้เลย ไม่ต้องล้างออกมาร์กไว้ทั้งคืน แล้วเช้ามาล้างออกครั้งเดียวได้เลย เพราะในนี้มีเซรั่ม มีวิตามินซี ซึ่งช่วยเราอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเหมือนกับมาร์กจะทำให้หน้าตึงๆหลังจากที่แห้งนี่จะสังเกตได้เลยนะคะว่าสภาพหน้ามันดีขึ้นจริงๆ ลองทำใช้กันดูค่ะ อย่าลืมนะคะ หลังทำหรือตอนระหว่างทำค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้หลายๆคนทำแล้วส่งภาพมาให้มันดู ผลปรากฏว่าแห้ง ทำไมคะมน ทำไมคะคุณมนอา ทำไมมันแห้งตึงแบบนี้ด้วยความที่หลายๆคนอย่างที่มนแนะนำตอนช่วงทำมนพูดย้ำมากว่าขั้นตอนนั้นควรจะระวัง เพราะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ ในพอนวดไปสักครู่เราจะรู้สึกเลยว่ามันแห้ง แต่ว่ามันก็จะไม่ตึงเหมือนกับหลายๆคนที่ส่งภาพมาให้มนดู นี่นะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันจะไปล้างหน้าค่ะ ล้างหน้าออกแล้วเราก็ ทาด้วยวิตามินซีอีกรอบเพื่อช่วยในการบำรุงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแต่งหน้าได้ปกติ วิธีการนี้ลองนำไปใช้กันดูค่ะ มนบอกเลยว่าสามารถกำจัดสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้แบบชัดเจน ริ้วรอยที่มีค่ะอย่างนี้นะคะ ใครหลายๆคนที่เห็นและรู้จักอายุมนไม่น้อยแล้วนะคะ อีกปีก็จะเข้าหลักเลขสี่แล้ว ฉะนั้นการบำรุงหน้าค่ะ อย่ารอให้หน้ามีปัญหาแบบชัดเจนแล้วเราถึงจะมาแก้ เราสามารถที่จะบำรุงได้แม้หน้าไม่มีปัญหาค่ะ อย่าลืมไปลองทำใช้กันดูนะคะ มีปัญหาติดตรงไหน เมนเข้ามาสอบถามเข้ามาในข้อความได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับสาระดีๆรอบตัวเราค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ